หลังจาก Lamborghini นะครับประสบความสำเร็จกับการทำตลาดของ Urus คราวนี้นะครับก็ได้ทำการ Minor Change แต่ที่นี้ไม่ได้มาเปล่านะครับ มาพร้อมกับชื่อใหม่ Urus S มาดูกันว่ามีอะไรบ้างที่ปรับไป ด้านหน้านะครับสิ่งที่เปลี่ยนอย่างชัดเจนก็คือกันชนหน้านะครับก็จะเป็นการจัดระเบียบกระจังหน้าให้มันดูเรียบร้อยขึ้น เริ่มจากเส้นสายบริเวณซ้ายขวานะครับก็จะทำเป็นแบบสีดำเลยเพื่อให้ดูมีระเบียบกว่าเดิม นอกจากนี้นะครับก็ยังมาพร้อมกับล้ออัลลอยลายใหม่นะครับซึ่งจะเป็นลายแบบห้าก้านคู่ แต่จริงๆนะครับก็จะมีหลายลายให้เลือกเหมือนกัน มีให้เลือกตั้งแต่ขนาด ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสาม นิ้วเลยทีเดียว เช่นเดียวกับด้านท้ายครับที่จะเป็นการเปลี่ยนแปลงกันชนหลังสังเกตดีๆว่าไอ้ครีบดักลมนะครับก็จะหันคนละทิศทางกับรุ่นปัจจุบันเลย รวมถึงชายล่างนะครับที่ตกแต่งด้วยสีดำล้วนอีกเช่นกัน ส่วนบนหลังคานะครับก็นำพร้อมกับ panoramic moonroof แล้วก็ราวหลังคารวมถึงเสาอากาศแบบครีบปลาพร้อมหลังคานะครับทำจากคาร์บอนไฟเบอร์ที่มีให้เลือกทั้งสีด้านหรือว่าจะเป็นสีเงาตามปกติ ภายในห้องโดยสารนะครับก็จะมีการตกแต่งด้วยสีน้ำตาลประกบกับสีเงินซาติน จะมีทั้งชุดเครื่องเสียงที่มีการปรับกราฟิกเมนูใหม่นะครับรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบปรับอากาศอัตโนมัตินะคะที่มาเป็นแบบแยกฝั่งไม่ได้แยกแค่อุณหภูมินะ ทิศทางและความแรงของลมนั้นก็สามารถปรับได้อย่างอิสระเลย ต้องปรับกราฟิกมาตรวัดใหม่นะครับให้ทันสมัยยิ่งขึ้น ซึ่งจะมาเต็มกับรถสปอร์ตในค่ายตัวเองเลยทีเดียว รวมถึงพวงมาลัยนะครับก็จะหุ้มหนังสีน้ำตาลให้เข้ากับสีภายในอีกด้วย ส่วนปุ่มมัลติฟังก์ชันนั้นก็จะเหมือนเดิมทุกประการเลยนะครับ ขุมพลังนะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ สี่จุดศูนย์ ลิตร วี แปด ที่มีกำลังสูงสุดถึง หกร้อยหกสิบหก แรงม้า เพิ่มขึ้นจากปกติ สิบหก แรงม้า ที่ หกพัน รอบต่อนาที แรงบิด แปดร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรที่ สองพันสามร้อย ถึง สี่พันห้าร้อย รอบต่อนาที มาพร้อมเกียร์อัตโนมัติ แปด จังหวะ และระบบขับเคลื่อนสี่ล้อเท่านั้น ทั้งนี้นะครับก็จะมีโหมดการขับขี่ที่ทาง Lamborghini เขาเรียกว่า Armina มีทั้งหมด เจ็ด โหมดด้วยกันก็คือ เริ่มจากโหมด Strada นะครับก็คือโหมดขับขี่แบบตามปกติ ต่อมาครับก็เป็นโหมดสปอร์ตที่ทุกคนรู้จักกันดี ส่วนโหมด Corsa นะครับเอาประมาณโหมด Race ซึ่งจะเน้นการขับบนสนามแข่งเป็นหลัก โหมด Terra ก็คือขับบนพื้นผิวที่มันขรุขระหน่อย ส่วนโหมด Neve นะครับก็จะเป็นโหมดขับขี่บนหิมะ โหมด Sabbia นะครับก็จะขับบนถนนลื่นหน่อยและโหมด Eco นั้นก็สามารถปรับได้ตามใจชอบเลย ซึ่งจะเอาจะคุ้นเคยกันดีว่าโหมด Individual ทั้งนี้นะครับก็จะมาพร้อมกับช่วงล่างแบบแปรผันพวงมาลัย power แบบไฟฟ้า และระบบเบรกนะครับที่เป็นแบบคาร์บอนเซรามิก เรียกได้เลยว่านะครับงานนี้ก็เอาใจใส่ขับขี่กันเต็มๆเลยทีเดียวสำหรับ Lamborghini Urus S นะครับเริ่มทำตลาดภายในปีหน้าเป็นอย่างเร็ว อย่างไรก็ตามครับประเทศไทยได้ได้ขายไหมต้องรอดูกันนะครับ สวัสดีครับ